เรื่องราวของนายอำเภอควินซี่ที่ตามล่าครอบครัว The Devil's Rejects ครอบครัวที่ชอบฆ่าคนเป็นว่าเล่น เนื่องจากครอบครัวนี้เป็นคนฆ่าพี่ชายของเขาทำให้เกิดการตามล่าแก้แค้น โดยที่ไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า The Devil's Rejects และถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเรา PUG Studio ได้เลยครับ หนังเริ่มต้นมาด้วยภาพศพของผู้หญิงมากมายที่เคยหายตัวไป ซึ่งสภาพศพนั้นก็ถูกทารุณอย่างหนักก่อนจะเสียชีวิตด้วยฝีมือของครอบครัว The Devil's Rejects และภาพก็ได้ย้อนกลับไปในวันที่ตำรวจบุกเข้ามาจับกลุ่มครอบครัว รถตำรวจนั้นได้ขับผ่านป่าทึบไปโดยที่ไม่สังเกตเลยว่าข้างในป่านั้นมีหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว อันมีหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ผิวหน้าเหี่ยวย่นกำลังลากศพหญิงสาว ตัดมาที่บ้านที่คาดว่าเป็นของครอบครัว The Devil's Rejects โดยสภาพบ้านนั้นเป็นบ้านไม้เก่าๆ ที่ตกแต่งด้วยของน่ากลัว ทั้งหัวหมูและโครงกระดูกสัตว์ และมีการเลี้ยงสัตว์มากมาย ซึ่งตำรวจกว่า 25 นายนั้น ก็ได้ขับรถกระจายกำลังกันทั่วบ้าน ด้านดอบสันโอติส ชายใส่แว่นสีเหลือง ไว้หนวด และมีเคราอยู่ข้างแก้ม ได้เดินลงมาจากรถพร้อมปืนลูกซอง โดยที่มีนายอำเภอควินซี่ไวเดล ชายเคร่งขรึมผู้เชื่อในพลังของพระเจ้าได้ยืนรออยู่ ซึ่งนายอำเภอนั้นก็พูดปลุกใจทุกคนในทีมให้ระวังตัว นี่เป็นประสงค์ของพระเจ้า ที่ให้เรากำจัดเหล่าสัตว์ร้ายและปีศาจทั้งหมด จากนั้นจึงพูดประกาศให้คนในบ้านออกมามอบตัวผ่านลำโพง ด้านโอทิสดิฟวูดชายแก่ผมขาวกำลังนอนกับศพหญิงสาวปริศนา ก็ต้องรีบลุกขึ้นมาวิ่งไปสมทบกับผู้หญิงสองคน คือคุณแม่ไฟฟลายและลูกสาวเบบี้ที่เป็นสองสาวสุดเซ็กซี่ผมบลอนด์พวกเขาพากันเตรียมอาวุธพร้อมเตรียมตัวปะทะอย่างเต็มที่ด้านควินซี่นั้นก็นับ1 ถึง 3 เมื่อไม่มีใครออกมาจึงสั่งตำรวจถล่มกระสุน ส่วนทางครอบครัว The Devil's Rejects ก็ใส่ชุดเกราะเหล็กแล้วสาดกระสุนออกมาจากบ้านเช่นกัน ส่วนควินซี่นั้นก็กระหน่ำลูกซองยิงไปเดินไปใกล้ตัวบ้าน และพวกนั้นก็ถูกยิงไปหนึ่งนัดแต่ว่าพอใส่ชุดเกราะจึงไม่เป็นอะไรควินซี่นั้นก็สั่งให้ดอบสันขว้างแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้าน แล้วจึงใส่หน้ากากบุกเข้าไป แต่ทว่านั่นมันก็เป็นแผนเพื่อลวงมาฆ่าของครอบครัว The Devil's Rejects ทั้งครอบครัวโผล่ออกมายิงตำรวจ โดยที่ให้หนึ่งในสมาชิกที่ใส่ชุดเกราะทั้งตัว ยืนรับกระสุนให้ แต่ทว่าจำนวนตำรวจที่มากกว่าทำให้ครอบครัว The Devil's Rejects นั้นสู้ไม่ได้ และค่อยๆถอยไป ทางชายใส่เกราะที่ถูกกระหน่ำกระสุนทุกนัด แม้จะใส่ชุดเกราะก็ไม่สามารถต้านทานได้ เนื่องจากถูกแรงอัดจากกระสุนจำนวนมหาศาล เขานอนลงไปที่กำแพง ด้านคุณแม่ไฟไฟที่เห็นดังนั้น จึงวิ่งเข้ามาดูอาการของเขา ด้านควินซี่นั้นก็บอกให้คุณแม่ไฟไฟนะอย่าขยับ ซึ่งเธอนั้นก็พูดว่าไม่มีใครจะสามารถจับเธอได้ ก่อนจะเอาปืนมาจ่อที่หัวตัวเอง หวังจะฆ่าตัวตาย แต่กระสุนเนี่ยก็ดันหมดซะก่อน อีกด้านสมาชิกครอบครัว The Devil's Rejects ที่เหลืออยู่ ก็ได้หนีการจับกลุ่มผ่านท่อที่อยู่ห้องใต้ดิน โดยที่มีหญิงสาวอีกมากมายถูกขังอยู่ และพวกมันนั้นก็ได้เข้าท่อระบายน้ำและออกไปได้สำเร็จ ระหว่างทางหลบหนีเบบี้เนี่ยก็ทำท่าทีว่านอนสลบอยู่กลางถนน เพื่อรอปล้นรถที่ขับผ่านไปมา และในตอนนั้นก็ได้มียายแก่ผู้โชคร้ายเข้าไปช่วยเหลือ ด้านเบบี้ก็พยายามขยับปากเพื่อให้ยายแก่นั้นยื่นหน้ามาใกล้แล้วจึงจับล็อกพร้อมกับให้โอทิสวิ่งมาจัดการกับยายแก่จนเธอเนี่ยเสียชีวิตแล้วทั้งสองจึงพากันขับรถหนีไปซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นข่าวดังออกทีวีตำรวจเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านแล้วได้เจอกับซากศพมากมายที่มีการแช่ไว้ในตู้เย็นบ้างรูปถ่ายคนในครอบครัวกับศพบ้างแล้วก็มีกะโหลกมนุษย์ถูกนำมาทำเป็นเครื่องประดับด้านดอบสันเนี่ยก็ได้เปิดดูแฟ้มรูปภาพซึ่งในแฟ้มนั้นก็เผยให้เห็นใครบางคนที่แต่งหน้าเป็นตัวตลกถ่ายรูปคู่กับเหยื่อสาวดอบสันเนี่ยก็ถามควินซี่ว่านี่ใครด้านควินซี่ก็บอกว่ามันชื่อสปาวดิงเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัว The Devil Reject เช่นกันและภาพก็ตัดไปที่สปาวดิงชายอ้วนฟันดำที่ชอบแต่งหน้าให้เป็นตัวตลกตลอดเวลาและขนาดห้องนั้นยังตกแต่งด้วยรูปภาพตัวตลกซึ่งเขานั้นก็กำลังร่วมรักกับแฟนสาวสวยผมบลอนด์เธอทำให้เขาสบายเนื้อสบายตัวด้านสปาวดิงนั้นเลยพูดแซวๆว่าเหมือนเธอเนี่ยเป็นคนขายเลยซึ่งด้านเธอคนนี้ที่ไม่พอใจก็เล่นกับเขาด้วยนะครับโดยการชักปืนออกมาจ่อไปที่หน้าสปาวดิงและที่จริงแล้วสปาวดิงก็สะดุ้งตื่นขึ้นและเขาเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองนั้นฝันไปและเหตุนี้มันทำให้แฟนสาวของเขาสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยซึ่งในตอนนี้แฟนสาวของเขามีรูปร่างอ้วนท้วมไม่เหมือนแต่ก่อนด้านแฟนสาวก็อยากจะอบาระฮึมอีกครั้งหลังจากเมื่อคืนสปาวดิงที่ไม่อยากทำเพราะหนอนน้อยของเขาเนี่ยเจ็บไปหมดแล้วเลยพูดปฏิเสธไปเขาลุกออกจากเตียงไปดื่มกาแฟพร้อมกับนั่งดูทีวีเพื่อรอโฆษณาที่เขาจ่ายเงินเองซึ่งเนื้อหานั้นก็เกี่ยวกับสปาวดิงและลิงน้อยที่เชิญชวนให้เขามาชมการแสดงตลกแต่ก็ถูกตัดจบโดยข่าวกวาดล้างครอบครัวของ The Devil Reject และในข่าวนั้นควินซี่ก็ได้พูดขู่ว่าจะจัดการครอบครัวของ The Devil Reject ให้หมดทันใดนั้นเบบี้เนี่ยก็โทรมาหาสปาวดิงและบอกว่าให้เขารีบหนีไปเพราะตำรวจมากวาดล้างพ่อแน่ด้านสปาวดิงนั้นก็นัดที่รวมตัวกันก่อนจะไปหยิบปืนแล้วขับรถออกมาจากบ้านโดยทิ้งให้แฟนสาวร่างท้วมอยู่คนเดียวด้านแฟนสาวเองนั้นเธอเนี่ยก็โกรธแล้วก็หยิบสิ่งของมาปาใส่แต่ก็ไม่สามารถหยุดสปาวดิงได้และในตอนนี้ข่าวทางทีวีก็เปิดเผยหน้าตาของโอทิสและเบบี้ให้ประชาชนระวังตัวตัดภาพมาที่บาร์แห่งหนึ่งในถิ่นทุรกันดารไร้ซึ่งผู้คนเที่ยวเล่นมีแค่เจ้าของบาร์ที่มีชื่อว่าชาลีอันตามอนได้นั่งนับเงินอันน้อยนิดอยู่แล้วบ่นกับแคนดี้สาวสวยวัยกลางคนแต่ก็ยังเซ็กซี่ว่าทำไมไม่เล่นลูกค้าด้วยร่างกายของเธอให้เยอะกว่านี้ไม่งั้นอยู่ไม่ได้แน่และเขาก็พาบอกให้คลีวอนชายแก่ใส่เสื้อเอี่ยมปิดเครื่องดูดฝุ่นก่อนเพราะว่ามันเสียงดังส่วนด้านแคนดี้เองนั้นเธอบอกว่าลูกค้าไม่มีหรอกเขาคงจะช่วยตัวเองอยู่ที่บ้านกันหมดแล้วไม่งั้นก็ใช้แกะหรือแพะช่วยแทนแต่ทว่าตอนนั้นจู่ๆก็มีสายเรียกเข้าชาลีเนี่ยก็ไปรับสายซึ่งปลายสายนั้นก็เป็นสปาวดิงที่จะมาขอหลบตัวจากตำรวจสักระยะหนึ่งถึงแม้ชาลีจะบ่ายเบี่ยงไม่อยากให้เขามาก็ตามแต่ก็ไม่สามารถห้ามได้นะครับต่อมารถของโอทิสกับเบบี้ก็ได้ขับมาถึงที่นัดพบซึ่งมันก็เป็นบ้านพักตากอากาศท่ามกลางทะเลทรายด้านเบบี้เลยลงไปจองบ้านพักก่อนโดยแถวนั้นก็มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาแต่ไกลกำลังยกของเข้าบ้าน ด้านลอยชายแก่ใส่หมวกคาวบอยและจิมมี่ชายใส่แว่นร่างท้วมซึ่งทั้งสองคนก็เดินไปยังร้านขายของเพื่อซื้อสิ่งของจำเป็นและเขาก็เดินไปคุยไปจิมมี่เนี่ยก็เล่าว่าเขาทำวิจัยเกี่ยวกับตัวตลกอยู่ซึ่งมันดูไร้สาระในมุมมองของลอยมากๆก่อนที่จิมมี่ไปซื้อเนื้อสัตว์ส่วนลอยเนี่ยจะไปเอาน้ำแข็งด้านเบบี้นั้นเธอก็เดินมาเจอลอยเข้าพอดีเธอถามหาไฟแช็กลอยเนี่ยก็ตกตะลึงในความสวยของเบบี้นะครับเขาบอกว่าเขาไม่สูบบุหรี่แล้วก็ทำท่าทีเท่ๆพูดโมโอ้อวดว่าเคยร่วมร้องเพลงกับคนดังต่างๆนานาเบบี้เนี่ยก็เลยพูดยั่วอารมณ์ว่าอยากนอนกับลอยลอยเนี่ยก็บอกว่าคงไม่ได้หรอกเพราะเมียนอนอยู่ที่ห้องซึ่งทันใดนั้นเองโอทิสเนี่ยก็โผล่มาจับลอยจากด้านหลังแล้วก็ขู่ให้พาไปที่ห้องพักตัดมาที่กอเลียภรรยาแสนขี้เกียจของลอยกับอดัมแบนโจชายกลางคนใส่เสื้อคาวบอยพวกเขานั้นนั่งดูทีวีเกี่ยวกับลัทธิซาตานซึ่งกอเลียเนี่ยก็ไม่ชอบมันเสียเลยและทันใดนั้นเองลอยเนี่ยก็ถูกดันตัวเข้ามาในห้องพร้อมเบบี้และโอทิสด้านเบบี้กับโอทิสนั้นก็ใช้ปืนขู่ทุกคนให้ขึ้นไปอยู่บนเตียงโอทิสได้ยินเสียงเวนดี้แบนโจภรรยาของอดัมกำลังอาบน้ำอยู่เขาเนี่ยเลยพังประตูเข้าไปแล้วก็ได้คุมตัวมาด้านโอทิสก็ถามว่ายังเหลือใครอีกไหมด้านลอยนั้นก็บอกว่ายังเหลืออีกคนซึ่งในตอนนั้นจิมมี่ก็ได้เคาะประตูเพื่อจะเอาเนื้อมาให้ลอยพอดีด้านเบบี้เธอนั้นเลยออกไปรับหน้าเพื่อออกอุบายให้จิมมี่นั้นเข้ามาในห้องซึ่งทีแรกจิมมี่เนี่ยก็นึกว่าเคาะห้องผิดเบบี้เลยบอกว่าลอยนั้นอยู่ในห้องนี้พอเข้ามาเสร็จโอทิสเนี่ยก็เข้าไปขู่ให้คุกเข่าลงด้านจิมมี่นั้นก็พยายามเรียกให้ลอยช่วยก่อนที่เขาจะเป่าเข้าหัวไปหนึ่งนัดเพื่อเป็นการขู่ต่อมาทางด้านสปาวดิ้งนั้นก็ได้ขับรถมาเป็นระยะทางไกลจนรถนั้นใกล้จะพังและมันก็หันไปเห็นแม่ลูกสองคนกำลังเตรียมตัวเดินทางไปโรงเรียนซึ่งมันนั้นก็ขอลงไปยืมใช้รถและจะเอาไปทำธุระเมื่อแม่เด็กได้ยินดังนั้นเธอเนี่ยก็ขำขึ้นมาแล้วถามว่าธุระอะไรกันสปาวดิ้งเนี่ยก็เริ่มทำหน้าจริงจังและมันก็ทำให้สถานการณ์ดูไม่สู้ดีเลยสั่งให้ลูกเข้าไปหลบในรถด้านคนเป็นแม่นั้นก็พยายามเดินหนีสปาวดิ้งที่เริ่มโมโหก็เลยต่อยแม่จนสลบไปหลังจากนั้นก็ขึ้นไปบนรถด้านสปาวดิ้งเลยถามเด็กว่าชอบตัวตลกหรือเปล่าด้านเด็กน้อยนั้นก็ส่ายหน้าสปาวดิ้งเลยขู่เด็กว่าถ้าไม่มีเหตุผลว่ากลัวทำไมครั้งหน้ามันจะมาตามล่าแน่นอนแล้วบักสปาวดิ้งนั้นก็ไล่เด็กน้อยลงไปจากรถนะครับตัดมาที่เบบี้ตอนนี้เธอเนี่ยก็กำลังเต้นแล้วร้องเพลงต่อหน้าลอยกับกอเลียโอทิสเนี่ยก็ถามลอยว่าเบบี้เต้นแล้วเกิดอารมณ์หรือเปล่าลอยนั้นก็บอกว่าไม่มีทางหรอกเพราะว่าเขาเนี่ยมีภรรยาแล้วด้านโอทิสเนี่ยก็หัวเราะลั่นแล้วก็ได้สั่งให้กอเลียถอดเสื้อผ้าซะไม่งั้นคนอื่นตายด้านกอเลียที่ไม่มีทางเลือกเธอนั้นเลยยอมทำตามที่โอทิสบอกซึ่งโอทิสนั้นก็เริ่มทำร้ายเธอแล้วก็สั่งให้กอเลียจุมุมันนะครับแล้วโอทิสนั้นก็ผลักกอเลียลงเตียงและบอกให้ชายทุกคนออกไปข้างนอกและเรามีอะไรต้องทำอีกเยอะตัดมาที่ห้องสืบสวนผู้ต้องหาควินซี่กับดอบสันและลูกมือได้เข้าไปพูดคุยกับคุณแม่ไฟไฟ และได้อ่านแฟ้มคดีว่าไปทำอะไรมาบ้าง ซึ่งด้านควินซี่เองนั้นเขาเนี่ยก็ขู่ให้ช่วยตามหาสมาชิกครอบครัวที่เหลือถ้าไม่อยากตาย ด้านไฟไฟเนี่ยก็ไม่กลัวเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เธอจะหยิบรูปของพี่ควินซี่ขึ้นมา ด้านควินซี่ที่ทนไม่ได้ก็ได้จับมันกระแทกกับกำแพง แล้วก็บีบคอจนมันเนี่ยเกือบตาย แต่ทว่าเขาเนี่ยก็ถูกห้ามไว้ ด้านควินซี่นั้นก็ประกาศว่าจะฆ่าครอบครัวนี้ทุกคน จะต้องไม่มีใครได้รอดชีวิต ไฟไฟเนี่ยก็กรีดร้องท้าทาย ถ้าทำได้ก็ลองดู และยังไงครอบครัว The Devil Reject ก็ต้องชนะ ต่อมาลอยกับอดัมนั้นก็ถูกพาตัวไปยังสร้างสิ่งปลูกสร้าง เพื่อที่จะไปขุดเอาปืนที่ฝังไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วขึ้นมา ระหว่างทางโอทิสก็ได้พูดสิ่งที่ไม่ดีกับกอเลีย ลอยเนี่ยก็หันกลับมาถามว่าพวกเราจะไม่ถูกฆ่าใช่ไหม ในเมื่อทำตามที่สั่งทุกอย่างแล้วด้านโอทิสจึงโมโห และเข้าไปจ่อปืนใส่ลอย และมันเนี่ยก็ได้พูดว่าเขาไม่เคยพูดว่าจะไว้ชีวิต และเขาอยากยิงมากๆ ส่วนด้านอดัมนั้นก็ได้โอกาสเอาท่อนไม้ที่พื้นมาทุบข้างหลังโอทิส ซึ่งบักโอทิสนั้นก็ล้มลง โดยที่ปืนหลุดมือ ด้านอดัมก็ทุบซ้ำเข้าไปอีก แต่ทว่ามันก็ลุกขึ้นมาได้ แล้วก็ได้ถีบอดัมและจับขาลอยเพื่อไม่ให้ไปเอาปืน และลอยนั้นก็สามารถหยิบปืนได้ แต่ทว่าเขาก็ถูกโอทิสคร่อมอยู่ อดัมเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยรัดคอ โอทิสที่กำลังเสียท่าก็ได้ดึงมีดที่เหน็บไว้แทงเข้าไปที่ขาของอดัม แล้วหยิบปืนมาจากลอย และหันไปหาอดัม ด้านอดัมที่ดึงมีดออกมาจากขาก็ได้จังหวะ และก็ได้ใช้แทงโอทิส แต่ทว่าเขาก็ถูกปืนลั่นเข้าที่ลำคอ จนอดัมนั้นล้มลงไป ซึ่งลอยนั้นก็สู้แรงคนหนุ่มกว่าไม่ไหว แล้วก็ถูกปืนฟาดจนลุกไม่ขึ้น ซึ่งด้านโอทิสนั้นมันก็ลุกขึ้นมาเก็บไม้เพื่อซ้ำที่ขาของลอย ด้านอดัมที่ยังไม่ตาย แต่ทรมานกับบาดแผลมาก เลยขอให้โอทิสฆ่าเขาซะ แต่ทว่าโอทิสนั้นมันก็ไม่ทำ มันบอกว่าให้ลองภาวนาต่อพระเจ้าดังๆ ให้มันได้ยิน พอลอยท่องบทร้องขอให้พระเยซูมาช่วย โอทิสนั้นก็ล้อเล่นทำท่าทีว่ามีพลังอันยิ่งใหญ่เข้ามาสู่ร่างกายของมัน ลอยเนี่ยก็มองดูว่าเกิดอะไรขึ้น โอทิสนั้นก็นิ่งไปสักพักก่อนจะใช้ท่อนไม้ทุบหัวลอยจนเสียชีวิต แล้วก็ปิดฉากอดัมอย่างทรมาน ในฐานะที่เขาทำตัวเป็นฮีโร่ด้วยการใช้มีดเฉือนไปบนร่างกายของอดัมให้ทุกข์ทรมาน ส่วนทางเบบี้เธอเองนั้นก็นั่งฟังเพลงอยู่ ด้านเวนดี้ก็ซุบซิบกับกอเลียทำให้เบบี้นั้นต้องตวาดว่าให้เงียบซะ ด้านเวนดี้นั้นก็พูดว่าปวดฉี่เลยขอเบบี้ไปเข้าห้องน้ำซึ่งเบบี้นั้นเลยให้เวนดี้ไปตบหน้ากอเลียแรงๆเป็นการแลกเปลี่ยน จากนั้นให้มันจุมแก้มก่อนจะให้ไปเข้าห้องน้ำพอเวนดี้เข้าห้องน้ำเธอเนี่ยก็รีบหาทางหนีจนสติแตกและทำเสียงดังไป ซึ่งเบบี้เธอเองนั้นเลยจะไปสั่งสอน และเป็นจังหวะเดียวกันกับกอเลีย เธอนั้นก็รีบไปหยิบปืนมาขู่ ส่วนเบบี้ที่ถือมีดมาด้วย ก็ได้คว้างมีดใส่ตรงหัวใจของกอเลีย จนเธอนั้นคุกเข่าลง ซึ่งเบบี้นั้นก็ขู่ให้ยิงที่ก้นเธอได้เลย กอเลียนั้นก็ทำตาม แต่ปืนนั้นมันก็ดันไม่มีลูกกระสุน และกอเลียเธอเองก็สิ้นใจไป ทางด้านเวนดี้ก็ได้โอกาสเปิดประตูหนีไปขอความช่วยเหลือ จนวิ่งไปชนกับสปาวดิงและมันก็ทำให้เวนดี้สลบไป ทางด้านดอบสันที่กำลังสืบค้นหลักฐานไปเจอเบาะแสว่าสปาวดิ้งนั้นแต่งตัวเหมือนตัวละครในเรื่อง Animal Cracker เลยต้องเรียกทุกคนที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำหลังจากนั้นนักวิจารณ์หนังก็เข้ามาเล่าเรื่องสารพัดแต่ก็ไม่มีอะไรดูน่าสงสัยเลยเขาเลยถูกไล่ออกไปส่วนด้านเวนดี้ที่ถูกพาตัวมาที่ห้องเดิมก็ถูกมัดมือปิดปากส่วนสปาวดิ้งนั้นก็เข้าห้องน้ำไปล้างหน้าและทันใดนั้นก็มีชายใส่หน้ากากโผล่เข้ามาและก็ปรากฏว่ามันเป็นโอทิสที่ทำให้เขาตกใจสปาวดิ้งเลยทะเลาะกับโอทิสเรื่องที่เขาหายไปไหนมาส่วนเบบี้นั้นก็ดึงสติทุกคนและให้รีบหนีกันก่อนซึ่งในตอนนั้นพนักงานทำความสะอาดก็ได้มาเคาะประตูเพื่อเข้าไปทำความสะอาดแต่เขาก็ต้องตกใจสุดขีดกับศพในห้องน้ำก่อนที่เขาจะหันมาเจอกับเวนดี้ที่อยู่ในสภาพไม่ดีนักด้านเวนดี้ก็ขอร้องให้ช่วยแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเธอเลยวิ่งออกไปทางถนนใหญ่แล้วก็ไม่มีใครอยู่รถเพื่อช่วยเหลือเธอเลยนะครับและสุดท้ายเธอนั้นก็ถูกรถบรรทุกชนจนเสียชีวิตต่อมาทางด้านตำรวจได้เข้ามาควบคุมสถานการณ์ควินซี่เข้าไปสอบปากคำแม่บ้านและก็ได้เห็นครอบครัว The Devil's Rejects แต่ว่าเขาก็ไม่ได้หลักฐานอะไรควินซี่จึงไปคุยกับลอนโดชายหน้าโหดใส่เสื้อคลุมหนังให้ช่วยตามหาข้อมูลอีกแรงซึ่งควินซี่นั้นเขาเนี่ยก็ชอบฝันถึงพี่ชายที่ถูกฆ่าตายและพี่ชายเขาก็ชอบบอกในความฝันว่าให้ช่วยแก้แค้นให้ด้วยแล้วควินซี่นั้นก็สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะลอนโดโทรมาให้เบาะแส ต่อมาควินซี่นั้นก็เข้าไปเจอไฟไฟด้านไฟไฟนั้นชอบที่จะยั่วให้ควินซี่เข้าไปใกล้ควินซี่เลยเข้าไปใกล้แล้วก็บอกว่าผมชอบความนุ่มนวลก่อนที่เขาจะแทงไฟไฟต่อมาทางด้านครอบครัวมหาภัยได้ขับรถเป็นระยะทางไกลเพื่อมาหาชาลีและขอที่หลบภัยด้านชาลีนั้นก็ออกมาต้อนรับด้วยลูกปืนพร้อมแคนดี้กับเคซี่หญิงสาวขายที่ดูแลบาร์แห่งนี้ด้านสปาวดิ้งเองนั้นก็ตกใจและคิดว่าถูกหักหลังด้านชาลีเองเนี่ยก็เดินเข้ามาแล้วเอาปืนจ่อหน้าก่อนที่เขาจะยิงใส่แต่แทนที่จะมีกระสุนออกมามันกลับเป็นน้ำออกมาเฉยๆเพราะมันเป็นการอำเล่นของชาลีนั่นเองก่อนที่ทั้งหมดจะเข้าไปสนุกกันในบาร์อย่างมีความสุขแต่ทว่ากลับกันทางควินซี่นั้นเขาเนี่ยก็เครียดและคุยกับตัวเองหน้ากระจกและปลดปล่อยความโกรธด้วยความเกลียดในวันรุ่งเช้าชาลีเนี่ยก็เดินทางไปซื้อไก่เพื่อจะเอามาทำอาหารพ่อค้านั้นก็แนะนำไก่ที่เป็นพันธุ์ดีๆด้านชาลีนั้นเลยถูกใจเลยจะขอซื้อ2ตัวแต่ทว่าคนขายนั้นก็พูดว่าคงไม่ได้เอามันไปทำอะไรพิเรนใช่ไหมหรือลูกน้องคนสนิทอย่างคีวอนชอบทำด้านคีวอนเนี่ยก็ได้โมโหแล้วก็ด่าทอพ่อค้าขายไก่ก่อนที่จะขับรถออกมาระหว่างทางควินซี่นั้นก็ขับรถมาขวางทางทั้งสองไว้พอดีและข้อมูลที่ลอนโดบอกมาว่าสปาวดิ้งและครอบครัวจะมาหลบกันที่นี่ควินซี่เนี่ยก็ขอให้ชาลีร่วมมือด้านชาลีนั้นก็ทำเป็นแฉไฉแล้วบอกว่าไม่รู้จักแต่ทว่าก็ไม่มีทางที่จะหลอกควินซี่ได้แล้วควินซี่นั้นก็ขู่ว่าถ้าไม่ร่วมมือเขาจะฆ่าชาลีกับลูกน้องของชาลีทิ้งเช่นกันต่อมาควินซี่ก็กลับมาคุยกับลอนโดเพื่อวางแผนการจัดการครอบครัววิปริตนี้ด้านสแนปเปอร์ชายร่างใหญ่ที่มีแผลเป็นบนใบหน้าเพื่อนของลอนโดที่เป็นคนชอบพูดเล่นและเป็นคนเล่นตลกเป็นชีวิตจิตใจ เขาถูกควินซี่หาเรื่องว่าไม่ตั้งใจทำงาน และทั้งสองเกือบจะได้มีมวยกันลอนโดเนี่ยเลยเข้ามาห้ามไว้ ด้านควินซี่ก็เตือนลอนโดว่าให้ระวังตัวเอาไว้ ก่อนที่เขาจะเดินจากไป ตัดมาที่กลางดึกที่บาร์สปาวดิ้งนั้นก็นั่งพูดคุยกับชาลี เขาขอบใจเป็นการยกใหญ่ที่ช่วยเหลือมาโดยตลอด ชาลีนั้นก็ซาบซึ้งเลยขอไปเข้าห้องน้ำก่อน และตอนนี้สมาชิกทุกคนในครอบครัวก็มีความสุขอย่างเหลือล้น เคซี่นั่งคุยกับเบบี้ที่กำลังอาบน้ำอย่างมีความสุข ด้านเคซี่เลยลุกไปหยิบของในตู้เย็น แต่ทว่าเธอนั้นก็ถูกจับปิดปาก และโดนปาดคอจนเสียชีวิต ทางด้านสแนปเปอร์ก็ได้เข้ามาหาโอทิสกับแคนดี้ แคนดี้นั้นก็หยิบปืนชี้ไปที่สแนปเปอร์ แต่ก็ไม่ทันนะครับ และก็ถูกยิงเข้าที่หัวจนเสียชีวิตไปอีกคน ด้านโอทิสเลยเข้าไปสู้ แต่ก็ถูกเหวี่ยงออกนอกหน้าต่างไป โดยที่สปาวดิ้งนั้นไม่รู้เรื่องเลย และตอนนี้ก็ได้เวลาของควินซี่ที่จะสะสางเรื่องทั้งหมด ควินซี่นั้นก็ทำเสียงดัง รอความสนใจให้สปาวดิ้งรับรู้ว่าเขามาแล้ว ซึ่งบักสปาวดิ้งนั้นก็นึกว่าเป็นชาลี และก็หันหน้ามาหมายจะพูดคุย แต่ทว่ามันเนี่ยก็ต้องตะลึงกับชายที่อยู่ตรงหน้า สปาวดิ้งนั้นก็ยังปากแจ๋วท้าว่าถ้าอยากตายก็ต้องยิงที่หัวใจ และต้องเอาให้ตายนะ ไม่งั้นเขาจะมาเอาคืนแน่ ควินซี่เลยชักปืนออกมา ยิงเข้าไปที่ขาของสปาวดิ้งจนล้มลง ซึ่งในตอนนี้ทั้งสปาวดิ้ง เบบี้ โอทิส ก็ถูกคุมตัวขึ้นรถ และขับรถกลับไปที่บ้านเก่าของพวกมัน ควินซี่ตอนนี้เขาเนี่ยก็ถลำลึกในความโกรธและความเกลียดชัง เขาจับทั้ง3คนมัดกับเก้าอี้ไว้ เขาพูดว่าตัวเองนี่แหละคือนักล่าปีศาจและพวกแกทุกคนเป็นปีศาจ ฉันจะล้างแค้นให้พี่ชายให้เรื่องนี้มันจบ ควินซี่พูดแล้วก็หยิบรูปภาพของศพผู้เคราะห์ร้ายออกมา แล้วก็ถามว่าใครเป็นคนลงมือ ด้านโอทิสนั้นก็จำได้แล้วว่าตัวเองนั้นเป็นคนทำเอง ควินซี่เมื่อรู้แบบนั้น เขาเลยเอาปืนยิงตะปู ยิงใส่รูปภาพเพื่อให้มันติดกับร่างกายของโอทิส และคนต่อไปก็เบบี้ เมื่อสปาวดิ้งเห็นดังนั้น จึงพยายามบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนทำเอง แต่ควินซี่เนี่ยก็รู้ว่าฝีมือใครกันแน่ พร้อมยิงปืนตะปูเย็บเบบี้กับรูปศพ ซึ่งสปาวดิ้งนั้นก็ท้าทายให้มาทำเขาดีกว่า ด้านควินซี่นั้นก็เริ่มดื่มเหล้าแล้วเอาขวดฟาดใส่หัวของโอทิส ควินซี่ที่ตอนนี้เริ่มเมา เขานั้นก็หยิบรูปพี่ชายที่เสียชีวิตแล้ว และพูดเล่าว่าเขาเป็นคนดีอย่างไร และเขานั้นก็พูดไปร้องไห้ไปนะครับ สปาวดิ้งก็บอกว่าเขาเป็นคนฆ่าเอง เขามันโง่เหมือนควินซี่เลย ควินซี่นั้นเลยลุกพรวดขึ้นมา และหยิบกระบองไฟฟ้ามาจี้สปาวดิ้งและทุบไปที่มัน ควินซี่นั้นก็หยิบรูปแม่ไฟไฟมาให้ดูว่าไฟไฟเนี่ยตายแล้ว ด้านเบบี้ที่เห็นอย่างนั้นเธอเนี่ยก็ร้องไห้ และไม่เชื่อกับสิ่งที่เห็น เบบี้ที่ทนไม่ไหวกับสิ่งนี้แล้ว ก็ได้บอกว่าให้รีบฆ่าฉันสักที เวลาผ่านไปควินซี่นั้นก็ท่องคำสาบานต่างๆ ก่อนจะเอาตะปูยักษ์ตอกมือของโอทิสกับเก้าอี้ เหลือแต่เบบี้ที่ควินซี่ปล่อยให้เธอหนีไป ควินซี่นั้นก็เทน้ำมันทั่วบ้านและจุดไฟเผาบ้านไปพร้อมกับสปาวดิ้งและโอทิสแต่ทว่าในตอนนั้นควินซี่ก็อยากไล่ล่าเบบี้ที่วิ่งหนีออกมาจากบ้านเหมือนกำลังล่าสัตว์เขาถือขวานแล้วเดินตามไปพร้อมทำเสียงสุนัขล่าเนื้อเบบี้เนี่ยก็วิ่งเข้ามายังโรงเครื่องมือและหยิบของที่จะสามารถป้องกันตัวได้แต่ทว่าก็ถูกใครบางคนเข้ามาปิดปากจากด้านหลังและชายคนนั้นก็คือชาลีที่จะมาช่วยเหลือเบบี้เนี่ยก็โกรธชาลีมากที่หักหลังแต่ตอนนี้ชาลีเนี่ยก็มาช่วยเบบี้ให้ไปหลบในรถก่อนแต่ทว่าชาลีที่เดินออกมาได้ไม่เท่าไหร่ก็ถูกขวานของควินซี่จามเข้าและถูกกระหน่ำจนเสียชีวิตซึ่งควินซี่นั้นก็ไปทุบกระจกรถด้านเบบี้ที่ตอนนี้เธอนั้นกลัวสุดขีดก็พยายามหนีตายเหมือนกับเหยื่อของเธอ เธอวิ่งไปเรื่อยๆซึ่งควินซี่นั้นก็ยิงปืนไปที่เธอจนเธอล้มลงแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังคลานหนีอยู่ควินซี่นั้นก็เอาเชือกมาฟาดเธอก่อนจะบีบคอเบบี้หมายจะจบชีวิตแต่ทว่าในตอนนั้นชายร่างยักษ์ที่มาจากไหนไม่รู้ได้เข้ามาทางด้านหลังมันได้จับควินซี่ขึ้นไปกลางอากาศแล้วหักคอเขาเสียชีวิตซึ่งชายคนนี้ก็คือไทนี่ชายหน้าเหี่ยวย่นที่ลากศพเมื่อตอนต้นเรื่องมันได้เข้ามาช่วยสปาวดิงและโอทิสจากบ้านที่ถูกไฟไหม้ซึ่งตอนนี้ไทนี่ได้พาทั้ง3คนขึ้นรถขับหลบหนีไปก่อนที่ตัวเองจะเดินเข้าไปยังบ้านที่มีแต่ไฟส่วนทั้ง3คนที่ขับรถไปตามถนนเรื่อยๆก่อนที่โอทิสจะหยุดรถและบอกให้ทั้งสปาวดิ้งกับเบบี้เตรียมตัวเตรียมอาวุธให้เรียบร้อยซึ่งข้างหน้านั้นก็เต็มไปด้วยตำรวจที่ขวางถนนไว้หมดแล้วและทั้ง3คนก็ได้หยิบปืนขึ้นมาพร้อมขับพุ่งเข้าไปอย่างไม่กลัวตายและสุดท้ายทั้ง3คนก็เสียชีวิตแล้วหนังก็จบลงนะครับเรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้นั้นแอบน่ากลัวเหมือนกันนะครับและผมเนี่ยก็สงสารคนอย่างควินซี่และพี่ชายของเขาที่ต้องมาตายด้วยน้ำมือของพวกวิปริตพวกนี้และตอนจบของเรื่องนั้นชายร่างยักษ์อย่างไทนี่นั้นผมก็คิดว่าก็คงตายเหมือนกันนะครับและสุดท้ายก่อนจากกันผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์และ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกับพวกเราได้ใหม่สวัสดีครับ